สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาสักเท่าไหร่ พอดีมาบ้านแฟนนะฮะก็เลย แวะมาเล่นนะครับ โหแต่ปลาไซส์สวยมากไซส์สวยมากๆเลย หมายน้ำไหลนะผมลงรักน้ำไหลก็ตรงนี้แหละ โอ้ยอย่าดิ้นลูกละ ไม่จะจะจะ โหแต่ตัวสวยนะตัวสวยอุ้ยจะจะ อยู่ซื่ออยู่ซื่อโอ้ยไม่ได้เอาที่นี่กล้องมา เราไม่ได้เอาเด้อ อยู่ซื่อๆทำไม โอ้โห เอามา โทษทีเด้อ อ่ะ เดี๋ยวโอเคจบไว้ก่อนเดี๋ยวรวบรวมให้ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้ มาทางป้องมาทางป๊อก <laughs> ไอ้ห้าว <laughs> สวัสดีนะครับนันฮะ อ่า ป๊อกตัวที่สอง <laughs> เออแต่ตัวนี้มีไซส์ว่ะ ตัวนี้ใหญ่หน่อยนึง โอเคปล่อยนะครับ